บอกก่อนนะคะว่าไม่แนะนำเลยนะคะ ให้ทานหมึกสายแบบเป็นๆแบบนี้นะ แต่ทำไมถึงให้พี่คนนี้ทานได้ ก็เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆ น้องหมึกนั้น พี่เขาก็ปล่อยไว้ทิ้งไว้นานอยู่พอสมควรค่ะ จนน้องมันตุยเย่ไปแล้วนะ วันนั้นพี่เขามา พี่เขาเลยขอลองหมึกสาย เพราะว่าพี่เขาบอกว่าหมึกช็อตมันเยอะและคนกินกันเยอะและ ก็เลยขอลองเป็นหมึกสายหน่อย แนะนำทานเป็นแบบหมึกสายน้ำมันงาดีกว่านะจ๊ะทุกคน แต่พี่คนนี้เขาคือที่สุดของการกินหมึกสายแล้วจริง ๆ พี่เขาทิ้งหมึกไว้นานมากเลยนะ นานมากจริง ๆ ถ้าสังเกตจากคลิปก็คือแบบนานอะจนพี่นิวต้องตัดคลิปออกบ้างในบางส่วนนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบความดูดๆของหมึกนะคะ แนะนำเลยค่ะหมึกสายน้ำมันงานะจ๊ะสิ้นเดือนนี้เจอกันได้เลยค่ะ ร้านหมึกโวยวายตลาดเอนี้ดาวคะนองอยู่ในโซนอาหารนะจ๊ะมีทั้งหมึกช็อตหมึกซาซิมิเลย อ่ะนี่ดูพี่เขากิน เคยมีพี่ขาประจำกลุ่มหนึ่งนะคะ เขาเคยซื้อหมึกสายน้ำมันงาไป10ตัว แก10ตัวจริงๆ เดี๋ยวหาคลิปมาลงให้ดูเลย แล้วได้ๆคือพี่เขาทานหมดด้วยนะ ตอนมาสั่งอ่ะนึกว่าเพื่อนมาแกล้งหรือเปล่า แต่ก็คือไม่ใช่ เป็นลูกค้าจริงๆ มาสั่งหมึกสายน้ำมันงา10ตัว บอกแล้วว่าน้ำจิ้มเรามันแซ่บมาเนอะอยากรู้ว่ามันอร่อยมันแซ่บแค่ไหนก็มาลองกันได้นะคะ